สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เข้าสู่ช่องมีนาดาวรุ่งชัยนะคะ วันนี้ก็จะมาเต้นเพลง Alphabet กับ Alphabet กับกันนะคะ มันไม่ มันไม่ใช่ชื่อ Alphabet กับหรอกแต่ไม่รู้มันเพลงอะไรแต่มันทำอย่างเงี้ย Alphabet กับมาหนึ่งสองสาม Alphabet กับอนอวิสาจิงบาตฮีเอละวิหาเร Alphabet กับ เติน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  Alphabet กับอากอยตาชินมาลซินมิคริสเตสาเด Alphabet กับ โอเค คลิปนี้ก็จบอย่างไว แต่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะ อย่าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งตรงนี้ด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย ลา ก่อน ลาจะได้สักที ลา ก่อนให้เธอโชคดี ฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกัน เริ่มใหม่ เอาใหม่ แต่คงต้องลาจากตอนนี้ ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี ฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกัน โอเค เสียงมันแหบมันเลยเป็นอย่างนี้ โอเค มีอย่างมาแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่างที่บอกนะคะ กดติดตามด้วย เอา